ฟังก่อนนอน คู่หูเพื่อนซี้ ลีโอรูบี้ กาลครั้งหนึ่งในที่ราบอันกว้างใหญ่ของแอฟริกา มีสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ชื่อลีโอ และกระต่ายฉลาดชื่อรูบี้อาศัยอยู่ ลีโอเป็นที่รู้จักในนามราชาแห่งป่า เป็นที่หวาดกลัวของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ในขณะที่รูบี้มีขนาดเล็กแต่ว่องไวและมักหาทางเอาชนะคู่ต่อสู้อยู่เสมอ วันหนึ่ง ลีโอกำลังพักผ่อนใต้ต้นไม้ร่มรื่น เมื่อเขาเห็นรูบี้กระโดดไปมา ด้วยความสงสัยในความมั่นใจของรูบี้ ลีโอจึงเข้ามาหาเธอแล้วพูดว่า สวัสดีเด็กน้อย เหตุใดคุณจึงท่องไปในดินแดนเหล่านี้อย่างไม่เกรงกลัว โดยไม่ได้รับการดูแล รูบี้ยิ้มซุกซนพร้อมตอบว่า โอ้ ลีโอผู้ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่ความไม่เกรงกลัว แต่เป็นไหวพริบและไหวพริบที่นำทางฉัน ฉันเชื่อในการใช้จุดแข็งของฉันอย่างชาญฉลาด ด้วยความประทับใจในคำพูดของรูบี้ ลีโอจึงถามต่อว่า บอกฉันหน่อยรูบี้ คุณเคยเจอนางฟ้าไหม ฉันเคยได้ยินนิทานมาบ้าง ด้วยพลังวิเศษของพวกเขา ฉันปรารถนาที่จะขอพรจากพวกเขา ดวงตาของรูบี้เป็นประกายด้วยความตื่นเต้นขณะที่เธอเล่าว่า จริงๆ แล้วลีโอ ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า ซึ่งมีการกล่าวกันว่าเทวดาจะปรากฏตัว บางทีถ้าเราเดินทางด้วยกัน เราอาจพบนางฟ้าที่คุณต้องการ ลีโอเห็นด้วย และคู่ที่ไม่น่าเป็นไปได้ก็ได้ออกเดินทางสู่ภารกิจของพวกเขา พวกเขาเดินทางผ่านป่าทึบ ข้ามแม่น้ำ และปีนภูเขาสูงตระหง่า จนกระทั่งในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงน้ำตกที่ซ่อนอยู่ ขณะที่พวกเขายืนอยู่หน้าผืนน้ำที่ลดหลั่นกัน ลีโอและรูบี้ก็สวดภาวนาขอให้นางฟ้าปรากฏตัว ทันใดนั้นสายลมอ่อนๆก็พัดปกคลุมบริเวณนั้นและร่างสูงของทูตสวรรค์ที่เปล่งประกายก็ปรากฏต่อหน้าพวกเขา น้ำเสียงของเธอนุ่มนวลเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจและสติปัญญา อะไรทำให้คุณมาที่นี่สัตว์ชั้นสูง ยมทูตถาม ลีโอรู้สึกถ่อมตัวเมื่อเห็นยมทูตมาและพูดด้วยความเคารพว่า เทวดาผู้ยิ่งใหญ่ ฉันขอพรจากคุณ เพราะฉันอยากจะใช้กำลังของฉันเพื่อปกป้องและนำความสามัคคีมาสู่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในป่าแห่งนี้ รูบี้เสริมด้วยไหวพริบอันเฉียบแหลมของเธอว่า และฉัน นางฟ้าที่รัก ขอคำแนะนำจากคุณ เพื่อใช้สติปัญญาของฉัน เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือและนำความสุขมาสู่ชีวิตของพวกเขา นางฟ้ายิ้มอย่างอบอุ่นและอวยพรพวกเขาทั้งสอง ลีโอขอให้ความแข็งแกร่งของคุณบรรเทาลงด้วยความเมตตา และขอให้คุณเป็นราชาที่ยุติธรรมและชาญฉลาด รูบี้ ขอให้สติปัญญาของคุณถูกใช้เพื่อยกระดับผู้อื่น และสร้างโลกที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความเมตตา ด้วยพรของนางฟ้า ลีโอและรูบี้กลับเข้าไปในป่าพร้อมจุดประสงค์ใหม่ ลีโอปกครองด้วยความเป็นธรรมและปกป้องผู้อ่อนแอ โดยได้รับความเคารพและชื่นชมจากสิ่งมีชีวิตทุกชนิด รูบี้ใช้ไหวพริบของเธอในการแก้ปัญหาและนำความสุขมาสู่คนรอบข้าง เธอกลายเป็นที่รู้จักในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดในป่า เมื่อร่วมมือกัน ลีโอและรูบี้ได้แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งและสติปัญญาเมื่อใช้อย่างชาญฉลาดและเพื่อประโยชน์ที่มากขึ้น สามารถนำมาซึ่งโลกที่กลมกลืนและสนุกสนานสำหรับทุกคน ดังนั้นเรื่องราวมิตรภาพและคำอวยพรจากนางฟ้าของพวกเขายังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อๆไป หลายวันผ่านไป ลีโอและรูบี้ คู่หูผู้มีพลัง กำลังผจญภัยที่น่าตื่นเต้นในป่าที่น่าหลงใหล ขณะที่พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่า พวกเขาก็พบกับแม่น้ำทรยศขวางเส้นทางของพวกเขา แม่น้ำกว้างและเต็มไปด้วยน้ำที่ไหลเร็วทำให้ไม่สามารถข้ามได้ ลีโอหัวเราะและไตร่ตรองถึงก้าวต่อไปของพวกเขา เราจำเป็นต้องหาทางไปอีกด้านหนึ่ง รูบี้มีความคิดบ้างไหม รูบี้ซึ่งมีไหวพริบรวดเร็วอยู่เสมอตอบว่า ฉันจำได้ว่าเห็นต้นไม้ล้มอยู่ต้นน้ำไกลออกไป หากเราสามารถนำทางขวางป่าและไปถึงที่นั่นเราสามารถใช้เป็นสะพานได้ ด้วยความตื่นเต้นกับคำแนะนำของรูบี้ ลีโอและรูบี้จึงออกเดินทาง ค่อยๆ เคลื่อนตัวผ่านพุ่มไม้หนาทึบ และหลบพุ่มไม้หนาม หลังจากการเดินป่าที่ท้าทายในที่สุดพวกเขาก็มาถึงต้นไม้ที่ล้มลง เมื่อพวกเขาพยายามจะข้าม พวกเขาก็พบกับอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ ต้นไม้ไม่มั่นคงและง่อนแง่น ลีโอลังเลโดยไม่แน่ใจว่าควรดำเนินการต่อหรือไม่ รูบี้ไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆ ให้ความมั่นใจกับลีโอว่าเราสามารถเสริมกำลังต้นไม้ด้วยกิ่งไม้และเถาวัลย์ที่แข็งแรงได้ เมื่อร่วมมือกันเราจะทำให้มันแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักของเราได้ ด้วยความมุ่งมั่นครั้งใหม่ ลีโอและรูบี้รวบรวมกิ่งไม้และเถาวัลย์มัดรอบต้นไม้อย่างเชี่ยวชาญเพื่อเพิ่มความมั่นคง พวกเขาเริ่มข้ามสะพานชั่วคราวอย่างช้าๆและระมัดระวังทีละขั้น เมื่อลีโอก้าวก้าวแรก ต้นไม้ก็ส่งเสียงดังเอี๊ยดและโยกเยก แต่ด้วยกำลังใจของรูบี้ เขาก็เดินหน้าต่อไป รูบี้ตามมาด้วยความกล้าหาญขณะที่เธอข้ามต้นไม้ที่สั่นไหว ทั้งสองจับตาดูอีกข้างหนึ่งมองเห็นความสำเร็จ หลังจากความรู้สึกชั่วนิรันดร์ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงฝั่งตรงข้ามอย่างปลอดภัย ลีโอและรูบี้แบ่งปันรอยยิ้มแห่งชัยชนะ ภูมิใจในการทำงานเป็นทีม และทักษะในการแก้ปัญหา ลีโอหันไปหารูบี้ด้วยความซาบซึ้งในน้ำเสียงของเขา ขอบคุณรูบี้ ฉันคงทำไม่ได้หากปราศจากความคิดและความกล้าหาญของคุณ รูบี้ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความภาคภูมิใจ และฉันก็ทำไม่ได้หากปราศจากความมุ่งมั่นและไหวพริบของคุณลีโอ เราสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมด้วยจิตวิญญาณของพวกเขาที่สูงส่ง ลีโอและรูบี้ยังคงผจญภัยต่อไป ผ่านมหัศจรรย์พร้อมเผชิญอุปสรรคที่เข้ามา พวกเขารู้ว่าพวกเขาสามารถเอาชนะทุกสิ่งที่ขวางทางได้ ดังนั้นการเดินทางของลีโอและรูบี้จึงดำเนินต่อไป เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความท้าทาย และสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพที่ไม่มีวันแตกหัก จบบริบูรณ์